ทำไมโกโจซาโตรุถึงชอบแกล้งอุตาฮิเมะหากแต่พูดถึงโกโจซาโตรุแล้วก็เขาคงเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องจูจูตสึไคเซ็นแล้วและในเวลาเดียวกันเนี่ยเขาก็เป็นคนที่กวนตีนมากที่สุดภายในเรื่องเช่นเดียวกันและคนที่โกโจชอบไปแกล้งหรือหยอกล้อเป็นประจำนั่นก็คืออุตาฮิเมะนั่นเองตั้งแต่สมัยยังเรียนแล้วจนปัจจุบันเขาก็ยังไม่เลิกแกล้งไม่เลิกล้อเธอซึ่งถามว่าทำไมโกโจซาโตรุถึงชอบแกล้งอุตาฮิเมะจังนะซึ่งคำตอบนั้นมันง่ายนิดเดียวนะครับผมก็เพราะว่าแกล้งนักรักนะรู้ยังก็คือโกโจเนี่ยแอบชอบอุตาฮิเมะนั่นเองนะฮะตั้งแต่สมัยยังเรียนแล้วซึ่งถามว่าผมรู้ได้ไงเนี่ยเขาว่าโกโจเนี่ยเคยออกมาบอกใบ้แล้วแต่เพียงแค่คนดูหรืออุตาฮิเมะเนี่ยมันตีความไม่ได้นั่นเองนะครับซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ผมก็เคยพูดไปแล้วแหละก็คือช่วงจูจูตสึซังบงในตอนที่สิบห้านะที่จะมีการถามว่าโกโจซาโตรุนั้นชอบคนแบบไหนซึ่งโกโจเนี่ยก็ตอบไปว่าชอบคนที่มีผมหน้าม้าแล้วก็เป็นคนที่ใส่ดีซึ่งมันตรงกับใครครับผมมันตรงกับอุตาฮิเมะฮะแต่อุตาฮิเมะเนี่ยดันคิดว่าเป็นมิวะตัวของโกโจเลยเออมิวะก็มิวะวะกูก็ไม่อยากบอกเหมือนกันประมาณว่าเขินนั่นแหละนะก็คือโกโจเนี่ยมันไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกนั่นเองนะครับนั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมโกโจเนี่ยชอบแกล้งอุตาฮิเมะนะแม่อาจารย์แกก็มีมุมอย่างเดียวเขาด้วยนะเนี่ย